ในคลิปนี้ผมพาเพื่อนที่เพิ่งเล่น Minecraft มาตะลุย mod ผีโดยที่มันไม่รู้ว่ามันจะต้องเจอกับอะไรบ้างซึ่งเพื่อนคนนั้นนั่นก็คืออาร์มและมันก็เพิ่งทำช่องด้วยนะ
เอออะไรวะ
ชื่อสมอน ผมจะบอกเลยว่า mod ผีที่ผมได้เตรียมมาในวันนี้นั้นช่างเร้าใจจริงๆ
อะไรวะน่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วย modpack ผีคุณภาพอย่าง From the Fog และผมก็ได้เตรียม mod ผีอื่นๆ เข้าไปอีกเยอะมากมายเลยแล้วนะ เอาละครับในคลิปนี้มันจะสนุกมันฮาและเร้าใจขนาดไหนไปเริ่มกันเลยครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้นอะ mod เนี้ยมีแต่แบบอะไรน่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
ฮะ ไม่มีอะไรไม่เป็นไรกูไม่ได้ยินเลยทั้งนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวเว้ยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ไหมครับ
ไม่ได้ยินเสียงกันหรอเสียงใครตะโกนอ่ะ
ไม่เห็นมีเสียง สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวมอนตี บ้านหลังแรกในคืนที่สดใส ฮ่า อะไรวะนะช็อตนี้ทุกคนเห็นผีที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันห้ามมองไม่งั้นเนี่ยมันจะตามแต่ที่ผมมองเพราะว่าผมอยากล่อมันมาหาอาร์มแต่ว่ามันไม่มาแม่ไปดูกันต่อ
ทำไมไม่บอก อ่ะ ที่ไหนกันนะ
ไม่มีอะไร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 ทั้งนั้นแหละ
หนูเห็นตัวดำดำอยู่บนต้นไม้
ส่วนคนที่สงสัยว่าเมื่อกี้คนที่พูดคือใครนั่นคือน้องผมนั่นเองผมชวนมาด้วยนะ
ไม่น่าใช่
ใช่ใช่ใช่ Enderman คิดมากคิดมาก
หนูกากวะ
ตัวอะไรวะนะตัวอะไรกันเออของซอมบี้แล้ว
มอนได้ไหมครับโอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
โธ่มาเป็นล้านเลย
เออดิ
เข้าบ้านนี่ก็
กูตายเลยก็ได้ไม่มีอะไรอยู่ละ
ไม่ตายเราจะไม่ตาย เราจะเล่นมอดนี้โดยไม่ตาย
ให้พูดอีกที
อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
มันหายไปไหน
What the heck เวรจริงๆคนที่อยากให้ไปหาไม่ไป
เป็นไรอ่ะ ถึงเดียวเป็นลมเฉยเลย
โดน
อะไรวะ
ตัวแตก โอ้ย
ไหน
อยู่ข้างนอกกันแหละออกมาดูดิ นี่ไงออกมาดู
รูปากกลางหัว
เย้
นี่เปิดเอาไว้เนี่ย
ใครเปิดไม่มี
ที่มันแดงๆ
ฮะ
ข้างหลังเนี่ย
อะไรยังไม่ทันเห็นอะไรเลยนะ
มันไม่ได้น่ากลัวนะ
อะไรวะ
เนี่ยเสียง
โอ้ย
อันเบิร์ด ขี่ได้วะอันเบิร์ด อุ้ย
เว้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่มีอะไร
ไม่อะไร
เฮ้ยมันหายแล้ว ก็คือสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่7ของ
ไม่มีอะไร
Minecraft
เราตายแล้วเช้าแล้ว
อุ้ย
ไปนายตูม
<laughs> รอดตายแล้วกับ รอดตายแล้วกับกูตายเลย จนตอนเนี้ยผมเริ่มสงสัยแล้ว ผมพามันมาเจอผีหรือผมมาเจอผีเองวะเนี่ย
My gosh. ได้ยินป่ะ
หัวนมเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยวิ่งเร็วจัด
เอาหมูยิงกู
เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้ยิงกูเต็มๆเลย
อยู่ดีหมูการผีเฉยเลยซอมบี้
นั่นแหละมันเป็นผีเว้ย <laughs> ไหนวะ
นี่นี่นี่ ไปแกะข้างหลังสองตัวน่ะ
อ๋อเจอแล้วเอ้ยได้แล้ว
สามตัวสี่ตัวเลย
อย่างเยอะโอ้ยเราตีกูทำไมเนี่ย
ไอ้เชี่ยไปเร็วกู
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทำไมแกะตาสีขาวอ่ะ
<laughs> คือจะโดนล่อแล้วไงล่ะ กูว่ารีบสร้างบ้านก่อนที่คืนที่สองจะมาถึง
ถ้าไปตีมันอีกน่าจะไม่ใช่เรื่องดี
กูก็ว่ากันแหละ save ไว้ดีสุด เฮ้ยปิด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 
เฮ้ย
ปิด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 
เซฟเซฟเซฟ
หลอนจัด
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เออเสียงอะไรวะ
โอ้โห โอ้โห เวรละ
มาแล้ว ได้ขึ้นไงอ่ะ
ก็นั่นนะดิ ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
คุณอะ มองไปต้นไม้
อะไรอ่ะ อุ้ย เวน
อะไรอ่ะ
ขึ้นไปดูดิเฮ้ย เออ กูตาย
อะไรอ่ะ
กูตายในบ้านเนี่ยนะ
เป็นอะไรกันนะ เฮ้ยนะมันอยู่ใต้ตีนน่ะ ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
นั่นแหละ นั่นแหละ โจทย์ของเราเอ้าไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว
ใช่ โอ้โหเสียง
มันจะโผล่มาปะเนี่ย
เราอยู่ในถ้ำขนาดนี้ เหี้ยเสียงร้องอย่างมีม
เฮ้ยพี่นายขึ้นมา
เออ อาม
เนี่ย
อามขึ้นมาข้างบน
ฮะ
ขึ้นมาได้ไงดิ หนูเดี๋ยวหนู
อะไรอะ
กล้าตายให้เอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยชิตบ้าน
ลงไปข้างล่างดีกว่า
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
พี่นาย พี่ครับปุ่มมาให้หนูหนึ่งอัน
มึงอยากเห็นมึงก็ขึ้นมาดูข้างบนดิ เฮ้ยเฮ้ยไปไป
โอ้โห
ไม่บ้าน โอ้เวน
เอ้า แล้วของไปอ่ะ ลงไปข้างล่างดิลงไปข้างล่าง
เอ้ย ตายไม่พักอ่ะ เสียงอะไรกันวะน่ะ เฮ้ยแล้วทำไมจอซูมอ่ะ
ไม่รู้ พี่อาร์ม
เฮ้ย เฮ้ย
ผิดสถาน
เฮ้ยมาไงเนี่ย เอามึงเห็นเหรออาม
เชื่ออะไรผิดมันได้ไงวะ มันได้ไง มันมาได้ไง
<laughs>
มันมาได้ไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้กูก็ขุดอยู่กับมึงเนี่ย
ไม่มีเสียง
เฮ้ยมีไฟป่ะมีทอดป่ะขอหนึ่งดิ
ก็แย่เลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ได้ยินปะ
ได้ยินทุกคนต่างลงถ้ำกันหมด
เฮ้ยพี่อาร์มมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย ใครกระซิบอะไรเฮ้ยมึงฟังกู
มันลงมาไม่ได้มันลงมาไม่ได้มาดูมาดูมาดู
ใครกระซิบอะไรวะ
เชียร์ผีจะช่วย
ฮะ
เชียร์ผีจะช่วย
เหี้ย
เฮีย ผีจะช่วยไหมเนี่ย
ขอเห็นหน้าชัดๆไม่เอาไปละบาย เรียบร้อย
เปิดมา
เรียบร้อย
มันเปิดได้
เปิดไม่ได้
เดี๋ยว
ขังอยู่ในนั้นแหละ
เรียบร้อย เฮ้ยเพชรเหรอ
ไปเพชรไปเพชรไปเพชรลาวาลาวา
ไม่ใช่ เอ้ย
เพชรไหมล่ะ
เรียบร้อย <laughs> เดินดุมๆเลยทีนี้
คือ เอ้ย
เดินดุมๆเลย
ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เออ
อ๋อเรียบร้อย
นี่มันไม่ใช่
เรียบร้อย
เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว ไปมันลากลงน้ำ
เฮ้ย เหี้ยไปเร็ว เกือบตาย
จะโดนลากลงไปกินในน้ำซะแล้วอ่ะ เฮ้ยจะมืดอีกแล้วเหรอ กูถามจริงกูยังใช้เวลาเช้าไม่คุ้มเลย
นี่คือโลกสำหรับมือใหม่ จำไว้ทุกคน
ถ้าทุกคนเข้ามาในเกม Minecraft ทุกคนต้องได้เจอแบบนี้ก่อน นี่คือ Minecraft เพียวๆไม่มีมอดไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาเรียกว่าพามือใหม่มาหัดเล่น Minecraft ในโลกสำหรับมือใหม่จริงๆ
จริง
โอ้ยเวน กูก็นึกว่าอะไรหมาอีกแล้วผี โอ้
ไม่ใช่ผีก็ซอมบี้เอ้า
โห โอ้ โห
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แม่ง เข้ามาในบ้านเลยเหรอ
สุด สุดเกิน
ไอ้เหี้ย
สุดเกิน
ถึงกับร่อง
ไอ้นี่ไม่ก็สุดเกิน
ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับมันจริงๆ กูเห็นแล้วกูเห็นมันอีกอะไอ้นั่นอะ
เออมันมาอีกแล้วมันมาแน่กูจบเช้า
ฮะ มึงไปจ้องมันเหรอ เฮ้ยมันยังไม่มาแหม ทำไมพูดอย่างนั้นเล่าผีเสียใจ
เฮ้ยเสียงดัง
เฮ้ยมึงกระซิบอะไรเนี่ย โอ้ยนาย
นี่คือที่จุดไฟแช็ก
กระซิบ กระซิบว่าขอเซ็ตยอได้ไหม
ไม่ใช่เลย
ไม่คิดจะทำทางขึ้นกันไว้เลย
ไปเจอเหล็กด้วย
เสียงอะไรวะเนี่ยลั่นถ้ำเลยปะโถ ใครมาขากเลยแถวนี้อย่าให้รู้นะ เดี๋ยวเอา รองเท้ายัดคอ โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
เนี่ยมึงไปว่าเจ้าของบ้านน่ะโอ้โห
ขอโทษครับ
ไปว่าเจ้าของบ้านเนี่ยโดนไล่เลย
อะไรวะน่ะ
ใจหาย
เอาอันนี้ของมึง
นี่ของกู
โอ้โห
โดนเจ้าของที่เล่น
มันไปแล้วใช่ไหมมันอยู่ไปได้ไงวะซอกเนี้ยเหลือเชื่อ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เสียงอะไร
ใครทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม้อีกเหรอ
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
My gosh
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเต็มถ้ำเลยวะเนี่ยโอ้ยตก
ไม่มีตัว
เหี้ยอะไรวะ เอาทีบู
โอ้ยกูจะได้ลงถ้ำดีๆไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไปเลี้ยวไอ้ได้ข้างหลัง
เพราะไม่ใช่กู
มาดิตีไว้ด้วย
เจอเหรอ เออ
เรียบร้อย
รอดไหมเนี่ย
ดูดิ
มีท่านผู้เฒ่าเต่าปะเนี่ย
เย้ โอ้โหตายยากด้วย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยฮีโร่บายเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ตาขาวอ่ะ
อะไร อะไร
ฮีโร่บาย
ไหน โอ้โห
น่าเหี้ยโดนกลับไปแล้ว
หนีหนีหนี
มันมาแล้ว ชีวิตอะ
ทำไมไม่มีฉาก
ทุกคนไปไหนกันหมด ไอ้เว้ยเอ้ย
เห็นตัวของเหี้ย
ทำไม อันนี้ยังเตือนสติตัวเองได้อยู่
โอ้
ใจไม่เปล่าเลย
ไม่ช่วย ใครมันมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
Help me
ขออนุญาตไม่เฮลแล้วกันนะวันเนี้ย
เอ้า ไปทางไหนเนี่ย
วิ่งซ้ายเรื่อยๆ
จำทางไม่ได้
โอ้โห ตกใจไหมกระทั่ง skeleton ตอนนี้ หลอนหมดละ
เจอหมาในพี่
โอ้เวน โอ้
เที่ยง ผิดทางมั้ง
โห
ไม่ใช่ทางนี้
เกือบซีมองเท้ง เฮ้ยเจอผู้เฒ่าเต่า
แพะ แพะ
อีกแล้วเหรอ
พี่นายแพะเลี้ยงวัว
เฮ้ยผู้เฒ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper เฮ้ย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  เจอ creeper วิ่งไว
มอนเบบี
ใครเป็นไร
คือตัวอะไรนะเฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันติด bug อยู่มันติด bug อยู่มันไปไม่ได้
เอา ไปทะเวีย
มันติด bug มันไปไม่ได้
นะ
เฮ้ยเพชรดีกว่านะ เฮ้ยกูเจอเพชร
มันขุดไม่ได้อะดิ
เขาเจอ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่ขุดเหล็ก
พี่อาร์
ก็ทำก็ได้
กูไม่มีเหล็กเลยอะ
ไม่กิน
เหล็กในถ้ำก็ไม่มี ฮะ
มันมาอีกแล้ว
เสียงอะไรวะน่ะ เสียงมันพีมยังวะมันเสียงมันตลกอะ
เออเจอตึกว่า
ไม่แน่วะเนี่ย
เจอข้าว
เด็กอยู่หกก้อนวะ ทำตรงนี้เนี่ย
มันเล่นกับกู
เวนเวนเวน โลกนี้ไม่ได้มีน่ากลัวแค่ผี
พี่อาร์มผมเจอทั้งใหญ่ พี่ผมเจอทั้งใหญ่
ใครเอาเพลงไปยัดใส่ปากตะขาบวะ เอ้ย กูพาหายนะมาหามึงแล้ว
เหี้ย
หลังมึงอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
เอาชิบหายทีนี้
เฮ้ย มันปีนขึ้นมาได้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยปีนขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ได้
ไม่รู้
ไม่ได้พี่ถามแล้วพี่
จ้า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
<laughs> เจอตะขาบเปิดเพลงวิ่งไล่ แม่งยังปั่นอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยตามยังตามหลังกูอีกกูตายไอ้เหี้ย
ตะขาบเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
อย่างอะไรก็ไม่รู้
เสียง แม่ซื้อ
โอ้โหมีเพชรก้อนเดียว
ไม่ลึก
เฮ้ยตรงนี้มีแต่กูไม่มีที่ขุด
เก็บก่อน
อยู่ตรงไหนอะ
กูมี
เพชรเหรอพี่ตรงเนี้ย
เอ้ยมี
วัยรุ่นขุดเพชร
พี่นายเหล็ก
อ๋อฮะ โลกกูลืมใช้ตลอดเลยมี พอผีมาก็โลกใช้ไม่เป็นเลยโลก โอ้มาเฝ้าดูกันอีกแล้วเหรอฮีโร่บาย ไม่ต้องมาบ่อยขนาดนั้นก็ได้นะเอาจริงอะ ผมแค่จะเล่น Minecraft ครับพี่ผมแค่อยากเล่น
แม่งเฮ้ย
Minecraft ครับพี่ พี่ไม่ต้องมาแบบ
ไปเป็นอะไรวะ
ก็รู้แหละว่าเป็นห่วงอ่ะไม่ต้องมาคอยดูหรอกนะ
มาแล้ว
เอ้ย มาอีกเดียวไปแล้วกู
<laughs> อะไรอ่ะแพะเหรอ
ฮีโร่บาย
คนแพ้
ฮีโร่บาย
ผีน่ะมากี่ตัวก็ได้มาเถอะผมไม่กลัวหรอก แต่ไปหลอกอาร์มแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ดิ
สรุปผีในห้องในชีวิตจริงเลย ได้ยิน
เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่แจ็คคืออย่างนี้ครับพี่
แจ็คแป๊บแจ็คแมคโคร
คือว่า
คืนนี้ผมเล่นมายคราฟอยู่
<laughs> กำลังจะพูดเลย คือผมเล่น Minecraft พี่
แล้วผมเจอดีครับ
แล้วผมเจอผี
แล้วมันทะลุออกมา
<laughs> ผมแค่จะพูดใน Minecraft พี่มันโผล่ไปในชีวิตจริงของผมทำไงดีพี่ พี่แจ็คบอกโอ้โหอย่างนี้ทำใจแล้วล่ะครับน้อง พี่แจ็คบอกใครจะอยู่ก็อยู่ กูไป
มีเพชรสาม
อุ้ยตรงนี้มีเพชรกี่ก้อนเนี่ย5ก้อนเย็ดเข้
อันอะ
อืม
ให้กูไปปะหรือให้กูไปเก็บเพชรก่อน
อุ้ย
อะไร เป็นไรไหมเนี่ย
หรือมึงขุดได้แล้ว
เฮ้ย มีเป็น10ก้อนเลยกูได้แล้ว
อ๋อ
ขุดได้แล้วเหรอ
กูได้แล้วกูได้ เพิ่ง craft pickaxe มา11ก้อนในกองเดียว ขออีกได้ไหมแบบเนี้ย
เก็บไว้ตรงนี้เนี่ย
อะไรอีกอะนะอย่าบอกแล้วตะขาบอีกแล้วอะ
อะไร ตัวมันตายมันจะได้มี
แพะผีดิวะ ไม่ใช่ตะขาบดีนะมันไม่ไล่ปะโถหรือมันไล่วะไปไหนแล้วไม่รู้นะ
แอปเปิลทอง
ทองหลักๆมันเอาไว้ใช้อะไรบ้าง
แบบ
อ๋อหลักๆไว้ทำแอปเปิลทองแล้วก็ไว้แลก Ender Pearl กับ Piglin เอาไว้ไปประตูแล้วนะเอ็นไม่ได้ไปประตูนรกไปประตูมังกร
แล้วก็
อ๋อ
ตายจริง
คือตาย
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้ ไปยัง ไปยัง มันไปหรือยัง โอเค <laughs> เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ไปวะ
โมโดนผีฆ่าตายต่อหน้ากูเลยกูวิ่งเลย
วิ่งทิ้งน้องกันหมดเลย
ใครจะอยู่ก็อยู่
กู
ไม่วะ
ทำ
ไม่เดียว
ใครโดนอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะเว้ย
มันร้องเงี้ยมันเกิดแล้วมันก็มาตีอ่ะ
ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นี่ก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะครับว่าอาร์มเนี่ยมันเริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วมันเริ่มที่จะเล่น Minecraft เป็นละแม่เป็นไงเป็นการฝึกเพื่อนเล่น
ทางนี้มาแล้วไม่มีอะไรเลยทางเนี้ย
Minecraft โดยการมีอะไรกระตุ้นไงจะได้เล่น Minecraft เป็นไวๆ
ครับถังน้ำให้หน่อยดิ
<laughs> ไม่มีเหล็กเลย
เดี๋ยวไปฟัง พี่อาร์ม
ไม่มีอาหารหรอก
เสียงอะไรวะเพื่อน
มันขึ้นไปหาอาหารอ่ะ
เสียงอะไรวะเพื่อน มันตันไม่ใช่เหรอโม
คิดไปเอง
อะไรนะ
ถ้ามันตัน
ตันเลย
คิดไปเอง
มันมีทางลงอยู่นะ
มึงอะคิดไปเองไม่เห็นมีอะไรเลยวะโธ่
โอ้
อ๋อตก
เอาเรียบร้อยตายด้วย
จอวิ่งเฉย
เอาโดนอะไรวะน่ะ
หนูตายจนงอมเลย
เออ ยกตี้
เรียบร้อย เสียงรถไม่ถูกเหมือน ขอลงไปเอาของก่อนเพชร
เดี๋ยวไปเอาด้วย อาม
อะไรวะ มึงไปมองมันทำไมอ่ะ
ไม่มีเหรอ
เล็ก
ไม่มีอู้
ฮะ
มันไม่ได้ไรหรอก มันเป็นแค่ Herobrine เฉย Herobrine ไม่น่ากลัว Herobrine น่ารัก Herobrine เขาดูทุกกรกิริยาของเรา เขาเป็นห่วงเราเว้ยเขาเลย เฝ้าดูเรา ไปเถอะไปเถอะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้าลืมเก็บเพชรในกล่องมาเลยนั่นแหละ
เออลืมเหมือนกัน ลงไปเอาก่อน ใช่ป่าวะ
รีบขึ้นมาก่อนที่สิ่งไม่พึงประสงค์จะมา มันมาแล้วมาจริงด้วยเชี่ย หลังมึงอะ
มาครับ
ไปเร็ว ไปเร็ว
แล้วมาจริงด้วยเมื่อกี้
มันยังตามอยู่ป่ะ
ไม่ตามแล้ว มันไม่จับมึงได้ไงวะแม่งเกือบถึงตัวมึงแล้วอะ ก็ หมายถึงขึ้นมาบนบ้านอะ ด้านบนเลยอะ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันเริ่มเล่นไปกันนานๆมันเริ่มไม่กลัวผีแล้วนะ มันเจอบ่อยเกินไปนะครับทุกคนก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าชินแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่มีอะไรที่มันน่าตกใจน่าตื่นเต้นละแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับแต่ว่ายังมีต่ออีกหน่อยนึงสวัสดีครับบ๊ายบาย จบละ
พูดแค่นี้เหรอวะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
ตัวอะไร
อุ้ย
เฮ้ยมีผู้เล่นคนที่สี่
เอาหายไปแล้ว
อ๋อหายไปแล้ว
เอาแล้วตัวอะไรมาแทนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยู่เลย
ออกเลย